ได้เวลากดปุ่มแก้แค้นมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับบ้าน7ของแก้วนะครับเป็นบ้านเลเวล7ตันแล้วนะครับก็ตันมานานพอสมควรเลยแต่ว่ายังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะขึ้นบ้าน8ยังไงคุณผู้ชมที่รอรับชมบ้าน8นะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับนิดนึงไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ขึ้นบ้าน8หรือเปล่านะครับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าวันนี้แก้วจะพาทุกท่านมาทำการกดปุ่มแก้แค้นกันนะครับซึ่งแก้วจะแก้แค้นนะครับได้ลงไปเลยนะครับไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนแก้แค้นได้หรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแก้วไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่าก็มีคนมาตีบ้านแก้วอยู่นะ16 ชั่วโมงที่แล้วนะครับแล้วก็แก้วต้องบอกไว้เลยนะครับว่าแก้วเองก็ไม่ได้กดปุ่มแก้แค้นโอ้ยกี่ปีก็ไม่รู้อ่ะหลายปีแล้วนะครับแก้วไม่ได้สนใจเลยนะครับ ว่าจะต้องไปแก้แค้นนะครับแต่วันนี้ก็อยากจะมาทำคอนเทนต์สนุกสนุกให้ชมกันนะครับหวังว่าเราจะได้ไปเล่นกันแก้วมีกฎอยู่หนึ่งข้อนะครับที่เราจะเล่นในวันนี้คือ ห้ามใช้ฐานแคนครับใช่มี challenge นะครับว่าห้ามใช้ฐานแคนนะครับเอาแล้วแก้วเองอ่ะมีฐานแคนเองยังแป๊กเลยแล้วทีนี้ไม่มีฐานแคนแล้วบ้านที่เจอก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแก้วอาจจะแป๊กก็ได้เนาะแต่มันคือคอนเทนต์สนุกๆครับเดี๋ยวเรา จะมาเล่นกันก่อนเลยนะครับแก้วขอ boost ก่อนเลยก็จะใช้กฎการ boost นะครับ boost ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะผลิตทหารได้ไวขึ้นนะครับโดยแก้วจะคิดทหารสดๆเลยนะครับตาแรกนะครับแก้วจะเอาใจสายอากาศนะครับก็จะเป็นมังกรครับมังกรเนี่ยมันใช้ได้ทั้งหมด10ตัวนะครับแก้วก็ลังเลครับว่าเราจะเอามังกรไป10ตัวนะครับหรือว่าจะเอาทางฝั่งของบอลลูนไป8ตัวดีนะครับเป็นมังกร8บอลลูน8นะครับ ก็น่าสนใจนะครับหรือว่าจะเอามังกรไปหมดเลยแก้วว่าเราเอามังกรไป หมดเลยแล้วกันนั่นแหละเราต้องมีความท้าทายนะครับต้องเกิดความท้าทายนะครับแล้วก็น้ำยาที่ใช้เนี่ยแก้วเองจะเอ็นเอียงนะครับไปทางฝั่งของน้ำยาบ้ามากกว่านะครับ3ขวดเลยแก้วไม่ได้เล่นน้ำยาสายฟ้านะครับกับบ้าน7เนาะแต่ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีสูตรมังกรบ้าน7แจมๆก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับแก้วจะขอบคุณมากๆเลยอันนี้แก้วเองก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการที่แก้วออกไปแก้แค้นครับแล้วก็ไม่มีฐานแคนครับแก้วจะสามารถทำการเก็บ3ดาวได้หรือไม่เดี๋ยวขอเวลาแก้วฝึกทหารก่อนครับ7นาทีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับผม โอเคแก้วกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับโดยแก้วขอผลิตฐานตาต่อไปนะครับโดยแก้วจะใช้หมูป่านะครับแต่ว่าแก้วจะต้องหาตัวที่จะไปโจมตี คิงก่อนเนาะใช่โจมตีคิงฐานแคนก่อนนะครับแก้วใช้เป็นยักษ์แก้วเอาไป10ตัวนะครับแล้วก็เอาพ่อมดไป10ตัวนะครับไม่รู้ว่าพอไหมแล้วก็ใช้ระเบิดนะครับแก้วขอเอาไป5ตัว โอเคแล้วก็จะใช้หมูป่านะครับแก้วใส่หมูป่าได้ทั้งหมด20ตัวนะครับก็จะเอาไปและน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วก็จะใช้เป็น เพิ่มเลือด2ขวดครับแล้วก็บ้าน1ขวดละกันเป็นสูตรที่แก้วคิดขึ้นมาเองนะครับจะเรียกว่ามั่ว เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับนี่ระดับแก้วแล้วนะครับแก้วไม่มั่วอยู่แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับตอนนี้มังกร10ตัวกับน้ำยาบ้า3ขวดของแก้วพร้อมแล้วนะครับแก้วเราช้านะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เราจะแก้แค้น ดูแก้วมั่วแล้วมั่วแล้วมาเดี๋ยวเรากดแก้แค้นกันนะครับแก้วจะไล่จากบ้านลำดับแรกเลยนะครับ ไม่ได้นะครับเขามีโล่ป้องกันอยู่นะครับลำดับที่2ก็ไม่ได้นะครับลำดับที่3ก็ได้นะครับว้าว วู้ เราได้จากบ้านนี้ครับขออ่านชื่อก่อนนะโซฟรายนะครับ ก็จะมาตีกันนะครับแต่ว่าเป็นบ้าน7ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะแถมเราเจอกับบ้านที่อัปเกรดป้อมผู้ด้วยนะครับซึ่งแก้วใช้มังกรเนาะการโจมตีนะครับเราจะเห็นว่าป้อม air sweeper นะครับปรับไปด้านบนฉะนั้นนะครับเราจะไม่เข้าจากด้านบนลงมาเราจะเข้าด้านหลังของมันนั่นเองแก้วก็จะเข้านะครับโดยแก้วจะเข้าด้านขวานะครับโดยแก้วทำการใช้มังกรนะครับไปที่ตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ปล่อยมังกรลงไปนะครับโอเคก็จะโจมตีด้านซ้ายด้านขวานะครับเพื่อที่จะบีบทางนิดนึงละกันแล้วก็จะรอแป๊บนึงนะครับดูก่อนครับว่าเลือดของมังกรเป็นยังไงบ้างครับเหลือเยอะเหลือน้อยนะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับโอเคแก้วจะให้ป้อมธนูด้านในพังลงไปก่อนนะครับแล้วก็จะปล่อยมังกรนะครับลงไปหมดเลยแล้วก็ทำการใช้ยาบ้านะครับที่มีลงไปแก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับด้านนี้เลย โอเคเข้าไปแล้วนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็แก้วจะทำการใช้ยาบ้านะครับลงไปอีก1ขวดเลยโจมตีป้อมพุเลยนะครับโอเค แล้วก็จะเข้าไปกันนะครับดูเหมือนว่ามังกรจะเข้าไปที่น่ากลัวนะครับก็คือป้อมพูด้านบนแล้วปล่อยยาบ้าลงไปด้านล่างครับแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมไม่ปล่อยด้านบนแต่แก้วอยากจะบีบนะครับให้ด้านล่างเนี่ยมันโจมตีนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านบนนะครับพอด้านบนป้อมพูพังลงไปแล้วนะครับยังไงแก้วก็ได้3ดาวนะครับนี่ สุดโหดนะครับสุดโหดคุณผู้ชมบอกโอ้ยแก้วเอ็งตีบ้าน7อ่อนๆน่ะมันก็ได้3ดาวชัวร์ๆอยู่แล้วป่ะ ก็มาแก้แค้นนะครับก็แก้วไม่รู้จริงๆนะครับว่าบ้านนี้เป็นยังไงแก้วไม่ดูฐานก่อนด้วยนะครับว่าฐานของเขาเนี่ยเป็นเลเวลอะไรนะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันนะครับตาแรกนะครับผ่านไป วันนี้แก้วจะตีให้ชม3ตานะครับโดยทำการแก้แค้น3ตานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแก้วเองจะสามารถทำการเก็บ3ดาวถ้าสามารถได้หรือเปล่านะครับซึ่งสูตรแต่ละสูตรนะครับแก้วจะใช้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับคือตอนนี้แก้วรู้แล้วนะครับว่าแก้วใช้มังกรสูตรที่2นะครับใช้หมูป่าแล้วสูตรที่3แก้วจะใช้อะไรดีนี่คือคำถามที่ต้องการคำตอบนะครับแก้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปมั่วกันนะครับก็ขอแก้วผลิตฐานก่อนครับหมูป่ากำลังฝึกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับผม แก้วกลับมาอีกแล้วนะครับก็จะไปผลิตฐานตาสุดท้ายนะครับโดย แก้วอยากจะเอาสูตรที่มันครีเอทีฟหน่อยนะครับเจ๋งๆหน่อยนะครับซึ่งสูตรที่เจ๋งๆของแก้วนะครับก็จะเป็นสูตรที่แปลกแน่นอนนะครับบอกเลย ทางของเรามีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเราจะเล่นอะไรดี เดี๋ยวเราจะลองใช้ฐานทุกตัวนะครับไปโจมตีกัน โหแก้วเล่นทายากนะครับเล่นทายากแก้วจะเอามังกรไป1ตัวนะครับนางฟ้าเอาไป3ตัวนะครับแล้วก็เอาบอลลูนนะครับไป เดี๋ยวบอลลูนเข้าไปนะครับเอาหมูเอายักษ์ก่อนนะครับ1 2 3แก้วชอบยักษ์10ตัวนะครับแล้วก็ระเบิด3ตัวละกันพ่อมดอีก10นะครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย พ่อมด10นะครับแล้วก็บาบาเลียนเราเอาไป อย่างละ2ก่อนนะครับก๊อปปี้อย่างละ2เอาไปให้มันได้เนาะไม่ได้ใช้จริงจังนะครับแล้วก็มิเนียนนะครับเราเอาไป2 5ละกันนะครับแล้วก็หมูป่าเอาไป โอเค4ตัวนะครับแล้วก็เราจะมาใส่เป็นทางฝั่งของแก้วเอาครบยังเนี่ยแก้วยังไม่ได้ใส่บอลลูนใช่ไหม บอลลูนอีก4นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับตาต่อไปเราจะเล่นฐานทุกตัวนะครับที่อยู่บ้าน7นะครับที่แก้วมี แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับโอ้โหถ้ายากเลยนะถ้าจะเล่นน้ำยาที่ใช้หมดทุกขวดนะครับเราเอาเพิ่มเลือดไป1นะครับบ้าไป1แล้วก็ สายฟ้า2ครับสายฟ้าเนี่ยมันโจมตีอะไรได้บ้างเนี่ย สายฟ้ามันโจมตี240นะครับมันสามารถที่จะโจมตี480นะครับ มันโจมตีอะไรแทบไม่ได้เลยนะ มอต้าก็ไม่พอนะครับ ก็2คนละกันไหนๆก็ไหนๆนะครับเดี๋ยวเรา จะมาเล่นกันนะครับโอเค เราไปที่ บันทึกการรบกันก่อนครับแล้วก็เรากดอันนี้ไปแล้วเนาะบ้านโซฟานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อไป บ้านนี้ได้นะครับได้โอ้โห โอ้โหพี่เป็นบ้าน8นะครับแต่ว่าเขาถูกโจมตีนะครับอาวุธและกับดักนะครับบางอย่างอาจจะไม่ทำงานนะครับแก้วจะเข้ายังไงดี บ้าน8เหรอ บ้าน8 แก้วใช้หมูป่านะครับการที่แก้วจะเข้านะครับอย่างแรกเลยนะครับที่แก้วจะเข้าแก้วจะต้องเช็คฐานแคนก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับมีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ก็จะปล่อยลงไปนะครับด้านขวามือ โอเคไม่มีนะครับเราปล่อยยักษ์ไป1ตัวปล่อยหมูป่าไป2ตัวนะครับโจมตีป้อมหอคอยระเบิดก่อนเลยเพราะอยู่ด้านนอกนะครับและแก้วอยากจะพังให้มันพังลงไปเนาะ ก็จะปล่อยลงไปอีก2ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตี ได้ไหมโอเคพังลงไปแล้วนะครับแก้วจะเข้านะครับคิดว่าจะเข้าที่คิงก่อนเลย มันจะได้กำจัดคิงได้นะครับเราปล่อยลงไป ปล่อยยักษ์ลงไปหมดเลยนะครับปล่อยพ่อมด ลงไปด้านบน1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปหมดเลย เช็คคิงลงไปนะครับปล่อยยาบ้าไป1ขวดเลยก็จะเข้าไปด้านในกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแก้วปล่อยยาบ้าสูงเกินไปนะครับควรจะปล่อยลงไปด้านล่างเนาะมันจะได้คุ้มค่านั่นเอง และแก้วก็โจมตีได้ไม่มากด้วยนะครับแก้วคิดว่า3ดาวอาจจะไม่ได้เห็นนะครับเดี๋ยวแก้วจะทำการเข้านะครับโดยทำการใช้หมูป่าลงไปนะครับแก้วขอปล่อยลงไปด้านบน1 2 3 4 5นะครับแก้วปล่อยเพิ่มเลือดไปก่อนเลย แล้วก็ปล่อยหมูป่าลงไปนะครับ โอเค มาดูกันว่าแก้วจะเล่นได้ไหมนะครับแก้วปล่อยเพิ่มเลือดลงไปตรงนี้1ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยานะครับไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีผลเสียนะครับเราปล่อยหมูป่าไปเพิ่มนะครับแล้วแก้วก็ไม่มีตัวเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะพลาดก็ได้นะชมอาจจะเห็นแก้วพลาดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหมูป่าของแก้วนะครับพยายามที่จะเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปนะครับแก้วปล่อยไปหมดแล้วนะครับแทนที่จะเหลือไว้ตอดด้านขวานะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าแต่อาวุธที่เจอนะครับป้อมกระจายนะครับมีเพียงแค่ป้อมมอร์ต้าซึ่งป้อมธนูนะครับมันไม่สามารถที่จะโจมตีกระจายได้มันโจมตีหมูป่าได้ทีละ1ตัวนะครับนี่คือข้อดีที่เรานะครับใช้หมูป่าและแก้วก็เก็บมาได้นะครับที่เหลือก็ต้องมาดูว่าหมูป่าของแก้วนะครับจะเก็บทันหรือไม่เท่านั้นเลยนะครับเนี่ยก็จะมีทางฝั่งกระต๊อบนะครับอยู่ด้านขวาอยู่ด้านซ้ายนะครับสิ่งของอยู่ด้านซ้ายนะครับแก้วว่าบางทีแก้วก็อาจจะไม่ทันเวลานะครับซึ่งแก้วเองก็พลาดไปด้วยแหละที่จริงแก้วควรจะเหลือพ่อมดครับหรือแก้วควรที่จะผลิตมินเนี่ยนนะครับควรที่จะผลิต ธนูครับเอามาด้วยเพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านรอบนะครับท่านผู้ชมจะเล่นหมูป่านะครับยืมสูตรที่แก้วใช้เอาไปใช้ก็ได้นะสูตรนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับกำจัดฐานแคนให้ได้กำจัดคิงให้ได้แล้วก็ลงหมูป่านะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะเหลือธนูหรือพ่อมดไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสามดาวนั่นเองเหมือนแก้วจานนี้นะครับที่หมดรอเลยนะครับกะว่าจะมาเอ็กซ์หน่อยนะครับว่าแก้แค้นได้3ดาวหล่อๆทำไม่ได้นะครับแก้วได้เพียงแค่1ดาว 73% นะครับไม่รู้ว่าหมูป่าจะพังบ้านได้ทันไหมนะครับคิดว่า น่าจะทันอยู่เนาะ20วินะครับน่าจะทันเราก็น่าจะได้2ดาวนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้เนาะ โอเคนะครับเสียดายจังถ้าเราไม่ปล่อยหมูป่าหมดนะครับเหลือไว้สักตัว2ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยตอนท้ายโอ้โหรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับใช่ไหม เนาะ โอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับเรามาเล่นสนุกสนุกให้ชมกัน ก็ได้เรียนรู้ไปนะครับว่าควรที่จะเหลือฐานเก็บไว้นะครับก็ต้องเล่นให้ดีขึ้นเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาสุดท้ายกันนะครับเล่นฐานทุกตัวถ้าเจอบ้าน8มานี่ไงเงือบเลยนะแก้แค้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนเขาแก้แค้น หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน มาชมการแก้แค้นไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับซึ่งแก้วจะเอาเซตนี้นะครับไปตีให้ชมกันเดี๋ยวชมจะได้เห็นนะครับว่าแก้วจะตียังไงนะครับรับรองว่าชมจะร้องว้าวเลยนะครับว้าวนี่คือโอ้ยแก้วแปลก <laughs> โอเคโอเคเราก็ขำๆเนาะเดี๋ยวแก้วจะพาชมนะครับไปโจมตีเราไปส่งบ้านนี้แล้วนะครับแล้วก็จะไปบ้านนี้นะครับได้ไหมโอ้มีโล่อยู่นะครับไปบ้านนี้นะครับเป็นไงบ้างมีโล่อยู่นะครับแล้วก็ไปบ้านนี้มีโล่อยู่นะครับไปบ้านมังกรมีโล่อยู่นะครับไปบ้านเปก้าได้นะครับได้ โอ้โหพี่แล้วผมจะทำยังไง แก้วเจอบ้าน10นะครับแต่ว่ามีทั้งคิงควีน จะกดออกก็กลัวเสียหน้านะครับไม่ได้ไม่ได้ งั้นตอนนี้นะครับเป้าหมายของเราคือ2ดาวนะครับ2ดาวแก้วขอนะครับแก้วคงทำ3ดาวไม่ไหวนะครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่เลยนะครับโดย เราจะเข้ายังไงดี จะเอา2ดาวก็ต้องเก็บบ้านให้ได้นะครับฉะนั้น เราจะต้องทำการปล่อย King Walk ลงไปนะครับซึ่งแก้วจะปล่อย King Walk ครับลงไปด้านขวามือ แล้วก็ทำการใช้บอลลูนไป1ตัวนะครับปล่อยนางฟ้าไป2ตัวก็จะกลายเป็น King Walk ครับแล้วแก้วจะปล่อยมังกรไปด้านบนโอ้น้ำดำนะครับเพียบเลยแต่ลืมไปนะครับบ้านเรานะครับเป็นบ้านตันแล้วนะครับก็จะโจมตีด้านข้างก่อนเลย และระเบิดนะครับแก้วขอเปิดกำแพงตรงนี้ เลยนะครับโอเคถือว่าเยี่ยมเลย คิงก็จะเข้ามานะครับแก้วปล่อยไอ้ยักษ์นะครับเป็นตัวแท้งก่อนเลยคิงถูกโจมตีอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากัน ก็จะโจมตีต่อไปนะครับแก้วขอปล่อย ยักษ์ลงไปนะครับแล้วก็ จะทำการใช้พ่อมดลงไปนะครับหมดเลย ปล่อย บาบาเรียนยังไม่ปล่อยละกันครับก็จะปล่อยยาฟ้า เพิ่มเลือดลงไปนะครับให้กับยักษ์เลยก็จะเข้าไปนะครับเราใช้สายฟ้าลงไปที่คิงกับป้อมมอต้านะครับโอเคแซฟได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยหมูป่าลงไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็ใช้ทางฝั่งของ มินเนี่ยนนะครับลงไป โอเคโอเค ใช้บอลลูนนะครับไปโจมตีป้อมเอ็กโบนะครับโอ้มีลูกโป่งสีดำนะครับเพียบเลย แล้วปล่อยอะไรได้บ้างเนี่ยคิงก็จะตายลงไปแล้วนะครับโอ้โหดาวเดียวจะได้ไหมเนี่ย นี่แก้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอเคนะครับปล่อยธนูไปเก็บเปอร์เซ็นต์ก่อนครับตอนนี้ขอเอาดาวนึงก่อนละกัน ก็สรุปว่าไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้นะครับดูเหมือนว่าแก้วจะแป๊กไป ก็ยากเลยนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าบ้านที่เจอนะครับจะเป็นบ้าน10ด้วยแต่เขาก็เองไม่ใช่บ้าน10ตันนะครับก็เป็นบ้าน10ที่รีบขึ้นบ้านมานะครับแต่ก็โหดอะเนาะ มีคิงมีควีนอะแก้วจะตียังไงอะแก้วมีคิงแค่เลเวล5นะฮะ ใช้แก้วเอาอะไรไปสู้นะฮะ โอ้โห ก็นะครับบนนะบนอยากจะเล่นเองครับอยากจะเล่นเองแต่ก็ต้องมาเจอแบบนี้นะครับโอเค อย่างน้อยนะครับแก้วก็ได้น้ำดำนะครับมาเต็มคลังเลยนะครับมีเต็ม 20,000 เลยก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับยังมีคนเถื่อนนะครับ2ตัวนะครับไม่หยุดไม่หย่อนนะครับไอหัวทองครับก็จะทำการตีไปที่ที่คุณเจาะน้ำดำนะครับแต่ว่ามันเต็มแล้ว เฮ้ยเราจะพอดีไหม ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับโอเค อย่างน้อยนะครับแก้วก็มีดาวติดมือนะครับไม่เกเลยก็สามารถที่จะโจมตีได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับไม้สุดท้ายนะครับแก้วจะได้กี่ดาวซึ่งแน่นอนละว่ามันได้ดาวเดียวนะครับมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้มา1ดาว 66% นะครับ Barbarian เข้าไปก็จะถูกป้อมปืนใหญ่โจมตีแล้วก็ตายลงไปนั่นเองเรียบร้อยนะครับจบไปที่1ดาวนะครับบนนี้แก้วก็มีครบทุกรสชาติเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะให้ชมกันวันนี้แก้วก็เข้าไปนะครับทางฝั่งของการโจมตีนะครับเป็นการแก้แค้น3ตาเลยนะครับตาแรกเราเจอบ้าน7นะครับแก้วได้มา3ดาว 100% นะครับแล้วก็ตาที่2นะครับแก้วตีไปเจอบ้าน8นะครับได้มา2ดาว 82% แล้วก็ตาสุดท้ายนะครับฉีกไปเลยนะครับเจอบ้าน10แก้วตีได้1ดาว 66% นะครับแต่ว่าได้ถ้วยเยอะเหมือนกันนะ14ถ้วยนะครับโอเคนี่ก็เป็นการโจมตีที่แก้วมาฝากกันนะครับกับวันนี้นะครับที่แก้วเอามาเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์สนุกๆกันนะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมได้ไปแก้แค้นบ้างหรือเปล่านะครับถ้าใครที่เป็นสายชอบแก้แค้นนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับอาจจะไปสอดแนมก่อนนะครับทุกบ้านเลยที่มาตีเรานะครับแล้วก็ดูว่าเขาเป็นยังไงนะครับเขาจัดบ้านยังไงแล้วเราก็ไปแก้แค้นกันนะครับอันนี้ก็ดีนะท่านผู้ชมอยากจะแก้แค้นนะครับเพื่อที่จะได้รับทรัพยากรกลับมานะครับเพื่อความสะใจก็เยี่ยมเลยอันนี้แก้วก็กลับมาแก้แค้นในรอบหลายปีเลยนะครับแก้วเองไม่ได้กดปุ่มนี้มานานมากๆเลยนะครับก็ถือว่ามาทำคอนเทนต์สนุกๆให้ชมกันนะครับและนี่ก็เข้าเดือนใหม่แล้วนะครับยังไงก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับแก้วคิดว่าเดือนนี้นะครับก็น่าจะมีอัปเดตใหญ่นะครับเพราะว่า Clash of Clans จะปล่อยอัปเดตฤดูหนาวนะครับมานะครับยังไงก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่บ้านอะไรก็ตามและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ง่ายๆครับเพียงแค่ ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของชมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้ามาตลอดขอบคุณจากใจจริงแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ